วันนี้ที่สุดครับพาทุกคนครับมาชมรถไฟฟ้าโปรแรงราคาดีกับ Neta V ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 5,800 นิดๆถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ครับในบูธ Neta V นะซึ่งเป็นรถไฟฟ้าครับที่ขายดีอันดับต้นๆในไทยนะครับเรียกได้ว่ามียอดจดทะเบียนสะสมเนี่ยเฉียดๆ 10,000 คันเข้าไปแล้วนะครับผมซึ่งรถคันนี้เนี่ยครับผมมีหลายอย่างเลยที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะพาทุกคนได้ดูกันนะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในงาน Big Motor Sale นะครับจัดตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมถึง 3 กันยายนนะมีโปรเด็ดที่น่าสนใจทุกคนเนี่ยมาดูกันมากมายเลยนะอ่ะตัวรถเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างทุกคนเห็นแล้วครับสีนะ สะดุดตามากครับ สีชมพูครับซากุระอย่างนี้นะเรียกได้ว่าเห็นบนถนนเนี่ยรู้เลยว่านี่คือ Neta V นะครับผม Neta เนี่ยเขามีให้เลือกทั้งหมดครับ6สีด้วยกันนะอันนี้เป็นแค่หนึ่งในนั้นนะเด่นมากนะครับผมเป็นผู้ชายสายหวานเนี่ยนะครับก็ต้องคู่กับสีรถแบบนี้ ตัวรถครับเขาบอกว่าขับไกลเนี่ยถึง384กิโลเมตรนะตามมาตรฐาน NEDC นะครับแรงม้าเนี่ยมากถึง95แรงม้านะครับแรงบิดเนี่ยสูงถึง150นิวตันเมตรนะครับเขาบอกว่าเป็น Touchable Smart EV รถ EV อัจฉริยะครับที่สามารถเข้าถึงได้ทุกคนด้วยราคาสุดพิเศษครับ 549,000 บาทหลังหักเงินอุดหนุนจากทางภาครัฐถือว่าราคาดีมากเลยนะไซส์รถแบบนี้ครับราคาแบบนี้หาไม่ได้จริงในตลาดครับ Neta V ยืนหนึ่ง แบรนด์เดียวเท่านั้นเลยนะครับกุญแจครับนี่เป็นเอกลักษณ์มากนะนี่ครับหมุนได้อย่างนี้เลยนะครับยามว่างก็สามารถมาหมุนเล่นได้นะเดี๋ยวเราเข้าดูในรถกันดีกว่า โอ้โหต้องบอกว่าภายในเนี่ยเล็กพริกขี้หนูนะครับอย่าดูถูกไซส์รถจากภายนอกนะครับผมสูง180นะเข้ามานั่งจริงเอ้ยนั่งได้อ่ะเอ้ยเบาะเนี่ยโอเคเลยนะครับพวงมาลัยเนี่ย น่าตีจริงๆนะครับมีการตัดแบบนี้นะให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตนะแล้วก็ดูแบบควบคุมได้ง่ายนะครับมาพร้อมกับหน้าจอครับมาตรวัดแสงสถานะตรงนี้และจอกลางครับขนาดใหญ่ถึง 14.6 นิ้วต้องบอกว่าใหญ่มากนะขนาดรถที่แพงกว่านี้ยังไม่ให้จอใหญ่เท่านี้มาเลยนะครับและสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ด้วยนะทุกอย่างเนี่ยดูได้ตรงนี้ครับแล้วก็สามารถปรับตั้งได้นะไม่ยากเลยนะครับตัวรถยังมาพร้อมกับโหมด One Pedal นะ ใช้แบบแป้นคันเร่งแป้นเดียวเนี่ยใช้ในการควบคุมได้นะทั้งจะเร่งออกตัวหรือใช้ชะลอความเร็วได้จนถึงจุดหยุดนิ่งซึ่งเหมาะกับการขับในเมืองมากๆนะแม้ว่ารถบางคันที่ราคาแพงกว่านี้ก็ไม่มีออปชันนี้เหมือนกันนะครับตัวเบาะเนี่ยโอเคเห็นไหมตรงกลางเนี่ยมีช่องด้วยนะ ตรงนี้นะครับให้กระหนุงกระหนิงนะครับไปเล่นกับคนข้างๆได้ <laughs> นะครับเผื่อแบบว่าเก็บของวางของชิ้นใหญ่เนี่ยก็สามารถทำได้สบายช่องเสียบ USB ที่วางของช่องชาร์จนะครับก็ให้มาเต็มรอบคันนะตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็วางแก้วได้2อันตรงนี้ก็วางมือถือได้ที่เก็บของตรงนี้ครับก็ยังให้มาด้วยนะครับเผื่อแบบซ่อนของคุณภรรยาอย่างเงี้ยก็แอบวางตรงนี้ได้สักหน่อยนึงนะครับโอเคด้านหน้าก็มีที่วางของมาให้ โอเคนะโอ้เรียกว่าไม่ธรรมดาเนี่ยช่องชาร์จ USB นะครับ power outlet 12 โวลต์เนี่ยก็โอเค ตัวเบาะครับเนี่ยให้ดูกันเลยไหล่ผมอยู่ตรงนี้นะ ดูพื้นที่หัวเหลือครับ สบายสบายนะถ้าคนสูง180 สูง 190 เนี่ยยังนั่งได้นะ ขายาวด้วยดูดิ ก็ยังขับได้แบบนี้นะครับโดยรวมแล้วถือว่าเฮ้ยโอเคเลยนะกับ Neta V นะครับเราอาจจะไม่ได้พูดตัวรถละเอียดมากนักนะครับใครสนใจก็ไปกดดูได้นะลิงก์ครับที่เราใส่เอาไว้นะในคลิปเผื่อย้อนกลับดูรีวิวที่เราเคยทำเอาไว้ได้นะเฮ้ยก็ชอบนะถ้ารถแบบรถไฟฟ้า 500,000 กว่าเนี่ยต้องยกให้ Neta V จริงๆดูด้านข้างกระจกมองข้างเนี้ยทัศนวิสัยนะคุณผู้หญิงเนี่ยขับง่ายมากก็สามารถมาทดลองขับได้ในงานนี้เหมือนกันนะครับผมเขามีรถให้ test drive ด้วยแต่สำหรับใครครับที่ไม่สะดวกมางานนะไม่เป็นไรนะสามารถแวะไปได้ที่โชว์รูม Neta V ใกล้บ้านคุณมีโปรโมชั่นแบบเดียวกันให้ดูด้วยนะครับลองไปนั่งข้างหลังกันดีกว่า นี่เฮ้ย พูดเป็นเล่นไปนั่งได้นะคือถามว่าเข่าเนี่ยโอเคอาจจะเหลือประมาณสัก2นิ้วสอดนะแต่เท้าเนี่ยสอดเข้าไปด้านหน้าได้สบายๆเลยที่วางแขนเนี่ยก็วางได้โอเคนะมีพนักพิงศีรษะให้มาด้วยพื้นที่ตรงหัวเนี่ยเหลือนะครับไม่ได้ชิดไม่ได้ชนนะ กระจกครับ เปิดลงได้แบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าครบครันเนี่ยเหมาะสมกับเป็น Touchable Smart EV จริงๆนะใช้ขับในเมืองเนี่ยสบายๆนะครับขนของเนี่ยได้เลยตรงกลางเนี่ยมีช่องเสียบ USB ให้ด้วย1ช่อง พื้นตรงกลางอ่ะชอบมากมันแทบแบบไม่นูนขึ้นมาเลยนะครับแบบว่าวางของเนี่ยมีคนนั่งตรงกลางอ่ะนั่งให้ดูเห็นไหม เฮ้ยนั่งได้นะ บางคันเนี่ยผมนั่งตรงกลางนั่งไม่ได้นะครับผมอีกจุดหนึ่งคือความจุสัมภาระด้านท้ายเป็นจุดเด่นของคันนี้นะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกัน นี่ครับที่เก็บของด้านท้ายประตูเนี่ยมาเป็นกลอนไฟฟ้านะกดนิดเดียวครับมันปลดล็อกแล้วเราใช้แรงนิดเดียวครับดันขึ้นไปเห็นป่ะมันมีโช้ค บางคนเปิดเนี่ยไม่ชอบให้มันตึ้งตั้งไงนี่มันค่อยๆยกขึ้นไปได้นะแล้วต้องบอกว่าประตูเนี่ยสูงโอเคนะนี่สูง180ครับ เอ้ยดันขึ้นมาได้นะสามารถยกของเข้าไปวางเนี่ยได้ง่ายเห็นป่ะพื้นตรงนี้นะมันอยู่ระดับที่แบบเหมาะสมโอเคเลย ไม่ได้เล็กนะทุกคนมาลองดูดิ เอ้ยใช้ได้นะครับด้านล่างเนี้ยเขามีถาดด้วยนะถาดแบบวางของเล็กๆของที่มีกลิ่นเนี่ยสามารถเอาฝาปิดลงไปด้วยนะถุงแกงครับผัดสตอกะปิอย่างเงี้ยมาเก็บไว้ตรงนี้ดีกว่าอย่าไปไว้ในห้องโดยสารนะอีกอย่างหนึ่งครับราคาแบบนี้นะเบาะหลังพับได้เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ ยกขึ้นครับ โอ้โห อเนกประสงค์ครับก็มาในรถราคาแบบนี้สามารถขนของชิ้นใหญ่ๆนะครับหรือบางทีเนี่ยเอาเบาะมารองครับสามารถให้เด็กๆหรือว่าเราเนี่ยเข้าไปนอนตั้งแคมป์ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเฮ้ย เนี่ยถึงบอกแล้วว่าเล็กพริกขี้หนูครับรถไฟฟ้า city car ที่ทุกคนจับต้องได้จริงๆโปรโมชั่นในงานครับเขามีให้หลายอย่างนะนอกเหนือจาก warranty ตัวรถครับ5ปี 150,000 กิโลเมตรใช่ไหมประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบปีแรกก็ให้มาด้วยนะครับยังมีอีกหลายอย่างเลยดูสิครับชุดแต่ง เห็นไหมหลายคนบอกว่ามันไม่ธรรมดามี ducktail ตรงนี้ครับให้มาด้วยสเกิร์ตครับรอบคันตกแต่งเนี่ยมาจากโรงงานเลยมูลค่า 15,000 บาทนะครับก็ให้มาแบบนี้ wall box พร้อมค่าติดตั้งเอ้ยให้มาด้วยติดที่บ้านชาร์จที่บ้านได้เลยสะดวกที่สุดแล้วนะครับไปถึงบ้านกลางคืนเนี่ยชาร์จปุ๊บตื่นมาตอนเช้าแบตเต็มใช่ไหมครับนอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกนะครับถ้าเป็นสีพิเศษครับบางสีนะถ้าเป็นสีฟ้าครับสีชมพูสีเขียวบางคนเรียกว่าสีลูกกวาดนะครับรับไปเลยครับบัตรกำนัล voucher ครับไฮเปอร์มาร์เก็ตน่าจะเป็นบิ๊กซีนะมูลค่าถึง 10,000 บาทโอ้เรียกได้ว่าโปรโมชั่นอัดแน่นครับและใครครับที่ชอบ rate ดอกเบี้ยดีๆครับหาดอกเบี้ย 0% มีให้เหมือนกันนะดอก 0% 12 เดือนเรียกได้ว่าโปรจัดแน่นมากสำหรับ Neta V คันนี้ หลายคนนะครับถามผมมานะว่าราคารถครับ 549,000 บาท หลังหักเงินอุดหนุนจากทางภาครัฐเนี่ยถ้าผ่อนเนี่ยจะผ่อนเดือนละเท่าไหร่ดาวเริ่มต้นกี่บาทนะครับอันนี้ครับผมไม่ขอตารางให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับผมโปรล่าสุดนะครับในงานเนี่ยดาวเริ่มต้น 10% เท่านั้นเองนะเพียงแค่ 54,900 บาทเฮ้ยต่ำมากนะครับแล้วผ่อนเริ่มต้นครับ 5,821 บาทเท่านั้นเองถ้าดาว 30% ครับแล้วก็ผ่อน 7 ปีหรือ 84 งวดถือว่าสบายกระเป๋ามากก็แล้วแต่นะครับใครเนี่ยอยากเลือก option ไหนทาง Neta เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นเนี้ยรองรับหมดเลยแล้วแต่เรานะโหผ่อนขนาดเนี้ยบางทีเนี่ยยังผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับผม แบบราคาดีมากๆเลยนะใครสนใจครับมาดูรถคันจริงมาทดลองขับกันได้หรือรวมถึงมาคุยกับที่ปรึกษาการขายนะครับว่าเราจะซื้อกี่บาทอะไรยังไงนะครับผมมาได้ที่นี่เลยครับผมที่งาน Big Motor Sale นะครับจัดตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมครับถึง 3 กันยายนนะที่ไบเทคบางนาครับฮ101 ถึง 104 นะครับวันธรรมดาเนี่ยเข้ามาชมงานได้ตั้งแต่เที่ยงนะครับถึง 3 ทุ่มนะ 3 ทุ่มเลยนะครับผมส่วนวันหยุดครับมาได้ตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเลยทีเดียวนะครับผมแล้วฝากทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยวันนี้ครับผมออฟกับที่สุดขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย จองรถสีไหนดีละเนี่ย